ทางบริษัทครับทางบริษัทก็จะทำการส่งอีเมลของคุณลี่เข้ายังระบบกลางของทางบริษัท
ไม่ใช่มันตังมันต่อมมันต่อม
เรียกว่าระบบฐานข้อมูล Database ครับหลังจากนั้นนะครับทางบริษัทก็จะทำการกระจายการทำงานเข้าไปยัง
มีสิบสี่หมู่บ้าน บ้านต่อม
mailbox ของคุณลี่ครับ ทีนี้หน้าที่ของคุณลี่ก็คือเช็คอีเมลครับและทำงานกับข้อมูลที่ทางบริษัทครับเราได้ส่งไปให้อันนี้
หลังป่าม่วงเลย
โอ้
คือเรื่องของวิธีการทำงานครับคุณลี่เข้าใจนะครับ
พี่ครับแต่แต่อำเภอบ้านต่อมนี่เน็ตช้ามากเลยนะครับพี่
อ๋อมันอ่าไม่เป็นไรครับ
ลี่ลี่ตอนนี้คือลี่ใช้เอ็ดในมือถืออะฮะ เพิ่งเปิดมา
อ๋อ
ลี่อาจจะไม่ถนัดเวลาทำอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวลองฟังรายละเอียดอีกทีก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับผมและคุณลี่ครับจะสามารถทำงานได้ตามความเหมาะสมครับโดยการที่อ่าโดยการทำงานนะครับมีสองแบบครับแบบแรกก็คือแบบพาร์ทไทม์ครับก็จะเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ทำงานประจำที่สามารถแบ่งเวลาครับหลังเลิกงานหรือหลังเลิกเรียนได้ประมาณสองถึงสามชั่วโมง ซึ่งเวลาตรงนี้ครับทางเราไม่ได้ fix ครับเช่นถ้าคุณลี่ครับมีเวลาวันธรรมดาแค่สองสามชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ครับเรามีเวลาทำงานเพิ่มมากขึ้นมันก็จะมีผลในเรื่องของรายได้ของคุณลี่ด้วยครับ ส่วนอีกแบบก็คือการทำงานแบบ full time นะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลา ห้าถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ครับปกติคุณลี่ก็เล่นอินเทอร์เน็ตในในมือถือเหรอครับ
เล่นเพิ่งเพิ่งจะได้เล่นในมือถือแต่ตอนเมื่อก่อนผมอยู่ที่เนี่ยที่จันทร์เนี่ยยังยังพอมีเน็ตเล่นครับผม
อ๋อ
ไม่เปิดเปิด
อ๋อบริษัทของเรานะครับเพิ่งได้รับชื่อของคุณลี่ครับที่ส่งเข้ามาในระบบและตอนนี้ครับบริษัทของเราครับมีโควต้าที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาร่วมงานกับทางบริษัทครับทั้งแบบพาร์ทไทม์และ
ครับผม
full time แต่เนื่องจากตอนนี้ครับมีคนที่สนใจในเรื่องของการทำงานตรงนี้ครับเกินโควต้าที่ทางเราจะรับได้ค่อนข้างเยอะมากดังนั้นครับทางบริษัทเราไม่สามารถรองรับได้ทุกคนเราก็เลยใช้วิธีการคัดเลือกชื่อขึ้นมาครับและชื่อของคุณลี่ครับเป็นชื่อที่รับจากทางบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ
เคียนเหงื่อแต่คิมโฮ
แต่แล้วแต่แต่ลี่ทำงานอยู่แล้วนะครับ ลี่คือลี่มีงานทำแล้วเงี้ย
อ่ามัน แบ่งเวลาครับแบ่งเวลาไปทำแบบทำแบบพาร์ทไทม์ก็ได้ครับ
ทำ อ๋อ แต่ว่า
ปกติ
แต่ แต่ปกติลี่ทำงานเป็นเป็นไอเนี่ยฮะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ใน โรงเรียนอนุบาลพะเยาอะครับ
อ๋อ
แล้วลี่ทำงานเป็นเวลาราชการนะฮะ
อ่าแล้วแต่เราเลยครับเรามีเวลาว่างตอนไหนครับเราก็ทำได้ตอนนั้นเลย
ส่วนมากจะว่างเป็นวันพุธอย่างเดียวครับพี่
ใช่ก็ว่ามัน
อ๋อ อย่างนั้นก็ได้ครับผม
โรงเรียน
ตรงเนี้ยเราใช้
ธนาคารช่วยชิงเลย
เราทำที่บ้านครับเราทำตรงไหนก็ได้ครับเราเราไม่จำเป็นต้องมาที่บริษัทหรือว่า
ปากขวาง
อ่าเข้ามาทุกวันอะไรเงี้ยก็แค่
ปากขวางไปแล้ว
ก็แค่ส่ง ประมาณสองโฆษณาครับที่อ่าเราทางบริษัทเราได้ส่งไปให้ครับ
อ๋อฮะ แล้วแล้วต้องต้องต้องเสียเงินอะไรไหมครับ
อ่าตรงนี้ครับทุกคนอ่าปกติทุกคนครับจะต้องเดินมาอ่า training อินเทอร์เเน็ตนะครับเพื่อที่จะที่จะอ่า อ่าเกี่ยวกับข้อมูลวิธีการทำงานอย่างละเอียดครับเรื่องของอินเทอร์เน็ต
อ๋อครับ
การทำงานเพื่อให้คุณลี่ครับทำงานกับทางที่บ้านได้อย่างถูกต้องและสามารถสร้างรายได้อ่าที่ต้องการ
แบบ รีรีรีไม่มีบ้านอยู่นะครับ
ด้วย อ่าโดยปกติครับ อะไรนะครับ
รีไม่มีบ้านอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ คือคือ
ใช่อินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่า
คือคือตอนแรกๆก็คือรีหางานอยู่แล้วแต่พอรีติดแบ็คลิสของไอ้นี่ฮะของบัตรเครดิตนะฮะ รีก็เลยหนี <laughs> แล้วแล้วรีไม่มีไม่มีที่อยู่อะพี่
อ๋อ
ครับ รีบรีบค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยพวกเนี้ยครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วตรงเนี้ยครับคุณลี่สนใจเนี่ยจะทำงานตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย
ก็คือก็คือรีบรีบไม่ไม่ไม่มีคอมไม่มีอะไรเงี้ยครับ
ว่า อ๋อ
อ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ยังพอมีตอนนี้ตั้งแต่อยู่มาอยู่พะเยานะรีบไม่ได้ รีบโบกรถมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมีปัญมีปัญหา
ครับผม
ใช่ไหมครับ
พี่ เงินเงินมันดีไหมอะพี่ เลี้ยงลูกด้วยครับพี่
อ๋อ ตรงนี้มีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับผม
พ่อพ่อ
เดี๋ยวลองฟังดูครับ
พ่อ
ก็ประมาณนี้ครับอ่าบนอ่าถ้าเกิด
พี่เดี๋ยว
พ่อซื้อขนมหน่อยพ่อซื้อขนมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรมาใหม่ได้ไหมครับ
มาก ได้ครับได้ครับ
ครับครับผม
พ่อขอตังค์กินขนมหน่อย
ครับผม
ครับ ฮัลโหล เขาเป็นของ
อ๋อแบบแบบขออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยรีใจเย็นรีใจเย็น ต้องบอกงี้
แบบ อ้ากินหนมอ้ากินหนมมันโวยวายโวยวายแล้วมึงก็อ้า
ร้องไห้ร้องไห้ เนี่ยมันตีลูกใหญ่แล้วมันคุยอะไรเอ้ยโทรไปเลยโทรไปเลยโทรไปเลย เชื่อกูกูเป็นตังค์อายุประมาณ ถ้าในนี้นึงอ่ะ เล่นได้พอหนุกอ่ะ
โทรให้โทรกลับให้โทรกลับ
เปิดลำโพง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  เปิดลำโพงนี่
เป็นไง นี่นี่ใครครับ ตะตะกี้คุยกับพี่ผมบอกอะลี่อะ ตะกี้คุยล่าสุดเลยป่ะครับ
ครับผม
คุณคุยอะไรกับพี่ผมพี่ผมร้องไห้เดินออกไปอะ
อ๋อ อ่าพี่อ่าคุณลี่ครับอ่า
คุยอะไรคุณคุยอะไรกับพี่ผม พี่ผมร้องไห้ออกไปเนี่ย
พ่อไปไหนอ่ะ
เนี่ยเขาไปตีลูกตีลูกแล้วเขาก็เดินออกไปร้องไห้เนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
พ่อหนอพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เฮ้ยบอกบอกบอก
เย็ดแม่ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่อย่าอย่าทำลูกดิ
พ่ออย่าตีหนูอย่าตีหนูพ่ออย่าตีหนู
ไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เย็ดแม่
พ่อ
เฮ้ย
แม่พ่อ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง เฮ้ย อ้าวเหี้ยวางไปเลย
วาง